คลอดแล้วครับ ตัวแรกออกมาแล้ว ผมมาพอดีครับเมื่อกี้เนี่ยเมื่อเช้าเห็นเพิ่นเฮ็ดทางไว้แล้วครับนึกว่าเพิ่นจะอีก มื้อแลงเด้อเห็นว่าบ่แม่นครับเพิ่นคลอดตอนนี้เลยครับผม มาฮอดเพิ่นออกมาแล้วครับตัวหนึ่ง นี่กำลังเบ่งครับผม ลุ้นนำกันพี่น้องสิได้จักหางครับ เออ โชคดีครับโชคดี ห่างกันสามมื้อพอดีครับกับตัวนั้น โอ้ สิได้จักหางน้อครับ มันกำลังเบ่งครับพี่น้อง เออ แป๊บเดียวนะครับพอดีผมไปเอาห้ำผึ้งมาครับเมื่อกี้นี้ ตัวที่สองมาแล้วครับ อึ๊บอึ๊บโอ้โห โอ้ ตัวสองมาแล้วครับพี่น้อง โอ้โห ลุ้นลุ้นนำกันครับ ค่อยๆเบ่งลูกค่อยๆเบ่ง เห็นไหมครับพี่น้อง มาแล้วพี่น้องมาแล้วตัวที่สอง อุ๊ยตัวที่สามมาแล้วครับพี่น้อง เห็นไหมครับตัวที่สามมาแล้ว โอ้ตัวที่สามออกมาแล้วพี่น้อง อึ๊บอึ๊บ อึ๊บโอ้โห ลุ้นนำกันครับผมจะได้จักแต้มเอาตัวที่สี่ออกมาแล้วครับพี่น้อง โอ้โหออกมาพร้อมกันเลย เอาเอาเอา ตัวที่ห้าตัวที่ห้าออกมาแล้วครับพี่น้อง ตัวที่ห้าออกมาแล้วครับ ตัวที่หกกำลังออกมาอีกครับพี่น้อง ปุ๊บตัวที่หกออกมาแล้วครับ โอ้โห ผมออกเลยครับพี่น้อง เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะตัวที่หกออกมาแล้วครับ โอ้โห หกแต้มครับพี่น้อง เดี๋ยวรอรุ่นนี้ครับรอรุ่นนี้ครับพี่น้องว่าจะมาอีกบ่ ตัวที่เก็ตมาแล้วครับพี่น้อง อึ๊บอึ๊บอือ ตัวที่เก็ตมาแล้วครับ ลุ้นต่อครับพี่น้อง ลุ้นต่อครับลุ้นต่อ โอ้ ตื่นเต้นครับตื่นเต้น มีอีกบ่ลูก เจ็ดหางครับพี่น้อง เจ็ดหางแล้วครับ มีอีกบ่ลูก ที่จริงถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าผมผมบ่มีกะละมังถ้ามีกะละมังผมจะออกมาไว้ค่อยท่าเอาใส่นมทีเดียวเลยครับแต่ว่านี่ผมบ่มีนะครับแบบ แบบ ฉุกเฉินนะครับ แบบรวดเร็วนะครับก็เลยว่านี่ มาแล้วพี่น้องปุ๊บปุ๊บตัวที่เจ็ดตัวที่แปดมาแล้วครับผม อึ๊บอึ๊บอึ๊บอื้อ แปดเก้าเก้าแต้มมาแล้วพี่น้องตัวที่เก้ามาแล้วครับ โอ้ลุ้นลุ้นพี่น้อง เก้าแต้มแล้วครับ นะพี่น้อง เก้าแต้มแล้วครับ ลุ้นลุ้นครับพี่น้องมันจะมีอีกบ่ โอ้ตื่นเต้นครับตื่นเต้นจะได้จักแต้มเนาะครับ ลุ้นนำกันพี่น้อง เก้าแต้มแล้วครับผม อึบอึบอึบ เออ เบิ่งพี่น้องผู้เพิ่นมาก่อนผู้เพิ่นออกก่อนเพิ่นก็หากินนมแล้วครับ อยู่นี่หกครับ ออกไม้สามครับ เป็นเก้า ลุ้นนำกันพี่น้องจะได้จักตัวครับ สุดท้ายแล้ว แต้มที่สิบมาแล้วครับผม สิบแต้มแล้วพี่น้อง รอลุ้นนำกันครับ สุดท้ายเราจะได้จักจักแต้มเนาะพี่น้องจะได้จักหางครับ โอ้ ลุ้นลุ้นครับ แข็งแรงทุกตัวครับผม เห็นไหมครับ ออกออกมาแล้วมันก็จะไปหานมจั่งซี้เลยครับผม โอ้ ลุ้นเบิ่งพี่น้อง โอ้ ตื่นเต้นหลายครับผม ผมเคยได้สูงสุดนะครับ สิบเอ็ดแต้มพี่น้อง หมูอยู่นี่นะครับ ผมเคยได้สูงสุด สิบเอ็ดแต้มที่เป็นหมูป่าครับ เดี๋ยวรอลุ้นต่อครับพี่น้อง รวมเราจะได้จักแต้มเนาะครับเนาะ แต้มสิบเอ็ดมาแล้วพี่น้อง แต้มสิบเอ็ดมาแล้วครับ โอ้โห ลุ้นเบิ่งครับ สุดท้ายเราจะได้จักแต้มเนาะพี่น้อง นี่คือแต้มที่สิบเอ็ดครับผม
สิบเอ็ดแต้มครับ แข็งแรงทุกตัวครับผม